กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยผู้สนับสนุนของเรานะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ NK เนี่ยมีภูคาวและก็คอร์ซิตินนะคะที่จะไปดูแลร่างกายของคุณให้แข็งแรงใครที่ป่วยบ่อยนะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวก็สามารถที่จะทานได้ แต่ก็เดี๋ยวโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทาง call center เราก่อนนะคะว่าสามารถจะทานได้ไหมแต่ที่แน่ๆเบาหวานความดันโรคปอดโรครูมาตอยด์สามารถทานได้นะคะตัวนี้นะคะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ารวบรวมและสารสกัดจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะ1กล่องมี60แคปซูลนะคะราคาเนี่ยนะคะยังไม่บอกก่อนเขาบอกว่าทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทนะคะมันเป็นราคาลักชูซึ่งมันมีลูกค้าของเขาโดยเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วเนี่ยนะฮะซื้อ2กล่อง 5,000 ไม่ขายขาย 4,500 บาทสนใจสั่งซื้อนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดก่อนเลยนะคะ 090-089-9996 090-089-9996 นะคะ NK นะคะอ่ะมากันที่ความรักของคนในวงการบันเทิงนะคะก็เริ่มปลูกต้นรักตั้งแต่แรกเจอกันนะคุณผู้ชมนะคะสุดท้ายก็ได้แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหมากปริญกับคิมเบอรี่นะคะควงคู่ฉลองวิวาห์นะคะอีก2ปีเตรียมมีลูกนะคะนาทีที่ต้องยกให้ความคลั่งไคล้ของความรักของหนุ่มหมากปริญที่ควงนางเอกสาวเป็นพระเอกกับนางเอกแต่งงานกันนะคะจูงมือฉลองมงคลสมรสนะคะจัดที่วันที่12พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โรงแรมเซ็นทาราเซ็นทรัลเวิลด์นะคะโดยมีคู่บ่าวสาวนะคะปรากฏตัวท่ามกลางเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดของบรรดาสื่อมวลชนและก็บรรดาแฟนคลับพี่เอสุปชัยนี่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นคนเอาหมากปริญเข้ามาในวงการบันเทิงและเป็นคนตัดสายสะดือเลยนะพี่เอเลยนะคะ ต่อมาทั้งคู่ก็เปิดใจว่าหลังใช้ชีวิตคู่มาทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเพราะรู้จักกันมานานอยู่ด้วยกันมานานผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาก็มีเพราะคือคุณสามีจะงอนภรรยาถ้าตื่นเช้ามาแล้วไม่หอมแก้มนะคะจนต้องมีการทักท้วงกันนะคะส่วนแพลนในเรื่องของการมีทายาทเขาบอกรออีก2ปีตอนนี้นะคะบอกว่าทำห้องไว้รอลูกแล้วนะคะเปรยตั้งใจอยากจะมีแค่คนเดียวและอยากจะได้ลูกชายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ <coughs> แต่ก็มีช็อตเด็ดใช่ไหมทำเอาชาวเน็ตตกใจนะคะเมื่อนะคะอดีตคู่ปรับเก่านะคะอย่างมิ้นท์ชาลิดานี่นะคะก็ไปร่วมแสดงความยินดีในงานฉลองมงคลสมรสของหมากปริญและก็คิมเบอร์รี่นะคะงานนี้ทำเอาหลายคนนี่นะคะบอกว่าถึงกับยิ้มเพราะมีการการันตีว่ามิตรภาพของทั้งคู่ยังดีเหมือนเดิมแม้จะเคยมีปัญหานะคะเขาเรียกว่าด่ากันไปด่ากันมาตอนนั้นเป็นข่าวดังเลยนะคะกับหมากปริญแล้วก็มิ้นท์เนี่ยนะคะจนหมากต้องออกมาขอโทษเลยนะคะแต่วันนี้ก็เคลียร์ใจกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะแต่แม่ไม่รู้มาหรือเปล่านะคะเพราะคนที่มีปัญหากับแม่ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามสีหน้าสีตาของหนุ่มหมากในภาพก็แอบทำเอาชาวเน็ตในโลกโซเชียลนี่นะคะเขาบอกว่าแซวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็มีชาวเน็ตบางท่านก็มาบอกว่าเขาคงดีกันแล้วนะคะ ถ้ายืนข้างมาคงได้เป็นตำนานมากกว่านี้นะคะชื่นชมครับอย่างไรก็ยังมีมิตรภาพที่ดีๆนะคะนะคะก็เมื่อก่อนเขาเคยมีปัญหากันแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กันไปกันมาจนทางสุดท้ายช่องต้องบอกว่าให้หยุดสัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชมขานะคะ อ่ะ มากันที่เพจดังนะคุณผู้ชมนะคะเพจดังแฉนะคะคู่รักรอวันเลิกต่างฝ่ายต่างหมดรักกันเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะคะมีประเด็นเผือกมาให้ชาวเน็ตได้แกะนะคะได้เกากันอีกแล้วสำหรับเพจดังนะชื่อเพจอรรถรสนะคะหลังอยู่ๆก็ได้มีการโปรยหัวข้อว่ามีความสัมพันธ์กันคู่มีคนที่มีความสัมพันธ์กันคู่หนึ่งที่คนหนึ่งเนี่ยหมดรักไปแล้วอีกคนค่อยๆหมดรักแต่ก็ยื้อกันไว้เพราะความผูกพันคล้ายกับว่าอยู่ไปเฉยๆรอวันเลิกนั่นเองนะคะงานนี้ชาวเน็ตเนี่ยนะเขาตั้งป้อมนะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างเยอะแยะมากมายคู่นี้เขารอแค่บอกกันตรงๆบางคนก็บอกว่าผู้ชายไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ผู้ชายไปเรียนต่อต่างประเทศแน่ๆเลยต้องไปแถวยุโรปแน่ๆเลยนะคะประเทศหมู่เกาะนะคะคนนี้เป็นคู่รักที่เงียบมากเลยทีเดียวนะคะก็หลายคนก็แกะคุยแกะเกากันนะคะว่าเลิกกันหรือไม่เลิกนะฮะสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้กับนางเอกสาวคนนี้นะคุณผู้ชมนะคะพอหลังๆเงียบมากเลยนะคะหลังๆเนี่ยผู้ชายก็ไป เขาเดากันนะคะเขาก็เดากันว่าไป ต่างประเทศแล้วนะคะทำไมทิ้งฝ่ายหญิงไว้อยู่เมืองไทยสมัยก่อนนี่ก็เห็นไปด้วยกันบ่อยนะคะ มันก็เป็นความรักที่แปลกๆนะคะค่อนข้างที่จะพิสดารนะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วผู้ชายก็อ้างว่าไปทำธุระนู่นนี่นั่นนะคะอ่ะจะเป็นใครก็เดากันเอาเองแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะบำรุงสุขภาพของคุณให้แข็งแรงด้วยเคอร์ซิตินและก็ภูข่าวด้วย NK นะคุณผู้ชมนะคะวันนี้นะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานได้เช้าและก็เย็นนะคะครั้งละ1เม็ดนะคะราคาปกติ 2,500 บาทซื้อ2กล่อง 5,000 ไม่ขายขายเพียง 4,500 บาทนะคะสนใจสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 090-089-9996 พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ